สวัสดีครับเพื่อนๆผมหนึ่งกฤษณะนะครับจาก Tarot Oh Yes นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการ คร่าวๆนะครับในการทำนายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ประเด็นสุขภาพเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มีคนมาสนใจมาดูไพ่กันช่วงนี้ค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้คนรักสุขภาพกันเยอะนะครับ ตัวอย่างนี้ผม เจอประมาณหลายเดือนก่อนนะ มีเพื่อนผมคนนึงเนี่ยเข้ามาปรึกษาว่าพี่สาวของเขาเนี่ย กำลังจะไปตรวจ เกี่ยวกับเรื่องเนื้องอกในมดลูกนะครับเพราะว่าประมาณ หลายปีก่อนเนี่ยเคยตรวจเจอกับจากการตรวจสุขภาพประจำปี ครั้งเนี้ย ก็อยากจะไปตรวจติดตามว่าก้อนเนื้อใหญ่ขึ้นแค่ไหนแล้วก็หมอนัดโอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าผมจะตั้งคำถามแบบไหน และเพื่อนๆก็ลอง เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับให้เข้ากับการทำนายไพ่ของตัวเองนะ โอเค วันนั้นผมใช้ไพ่ชุดทำดีสมหวังนะครับไพ่ชุดนี้นะ นี่นะครับ ก็ วันนั้นนะครับ เธอก็มาปรึกษาว่าเนี่ยพี่สาวเธอเนี่ย จะไปตรวจติดตามเกี่ยวกับเนื้องอกในมดลูกนะ ก็เป็นห่วงพี่สาวนะครับว่า ไม่รู้ว่าเนื้องอกเนี่ย จะกลายเป็นมะเร็งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะพี่สาวเธอก็กังวลมากๆเลยนะ แล้วก็การดูไพ่ครั้งเนี้ยเธอต้องการที่จะ เอาไว้ดูว่าอนาคตเนี่ย มันมีแนวโน้มไปทางไหนไงแล้วก็จะได้เอาไป เตือนพี่สาวว่า ให้ใช้ชีวิตแบบไหนอะไรยังไงนี่แหละครับเป็นการวางแผนอนาคตนั่นเองนะครับ โอเค คำถามนี้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะว่าการตรวจติดตามครั้งเนี้ยพี่สาวเธอจะเป็นยังไง คือ มันก็เป็นเรื่องสุขภาพที่แบบว่ายิ่งใหญ่เหมือนกันนะเกี่ยวกับมะเร็งนะ ผมก็เลยดีไซน์คำถามเป็นสามคำถามแล้วกันนะครับ เปิดไพ่มาสามใบนะใบแรกผมตั้งคำถามว่า ผลการตรวจครั้งเนี้ย จะลงเอยเป็นในทิศทางใดนะครับ ได้ใบนี้ขึ้นมานะครับ เป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งที่ สวมชุดรับปริญญาแล้วก็ถือกุญแจอยู่กุญแจรถ กุญแจที่เปล่งประกายนะครับ ดูจากสีหน้าแววตาแล้วก็โทนสีเนี่ย มันไม่ได้ไปทางทิศทางที่ร้ายนะ มันออกไปทางดีนะ แล้วก็กุญแจก็เปล่งประกายด้วย ผมก็เลยทายไปว่า น่าจะเป็น เนื้องอกธรรมดานะในครั้งนี้ผลการตรวจนะเพราะว่าดูจาก รูปภาพทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้สื่อไปในทางร้ายๆเลยนะ อีกใบผมตั้งคำถามว่า เป็นการ confirm ใบเมื่อกี้ว่าตกลงเนี่ย ผลการตรวจเนี่ย จะเป็นมะเร็งหรือเป็นเนื้องอกธรรมดาถามย้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะ ได้ใบนี้ขึ้นมานะครับ เป็นรูปคนใส่ชุดสีขาวถือกระป๋องสีสีขาวโทนสีขาวทั้งหมด จากโทนสีทั้งหมดเนี่ย มันออกมาทางที่มันเป็นสว่างไงสว่าง มันก็ไม่ใช่เป็นโทนสีที่เป็นความทุกข์ไง ผมก็เลยทายว่าน่าจะเป็นเนื้องอกธรรมดานั่นแหละนะครับเป็นการ confirm อีกครั้งหนึ่ง จากใบแรกไง สุดท้ายผมก็ ตั้งคำถามมาว่า แล้วพี่สาวของเธอเนี่ย จะรู้สึกอย่างไรกับ ผลการตรวจครั้งนี้นะครับเป็นการถามถึงความรู้สึกพี่สาวเธอเลยเจาะลึกไปในความรู้สึกพี่สาวเธอเลยนะ ได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ จากภาพก็คนในภาพเนี่ยก็ไม่ได้มีสีหน้าทุกข์ร้อนนะครับ เป็นคนที่ถือปลาอยู่ ปลาเนี่ยผมก็ให้แทนเป็นเนื้องอกแล้วกันเนื้อก้อนเนื้อแล้วกันนะครับ ผมก็ทายว่าก้อนเนื้อก้อนเนี้ย ก็ยังคงอยู่กับพี่สาวเธอนะแต่ว่าก้อนเนื้อเนี่ย ไม่ได้ทำร้ายเธอไม่ได้เป็นเนื้อร้ายนะครับ คือทั้งคู่ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่นี่ไงเอออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไม่มี ไม่มีอะไรทำร้ายซึ่งกันและกันอะประมาณนี้นะเออทายเป็นอย่างนี้แหละ แล้วทีนี้ ประมาณหลายวันต่อมาเธอก็มาเฉลยว่า ผลการตรวจครั้งเนี้ยพี่สาวเธอเป็นเนื้องอกธรรมดาจริงๆด้วยนะครับโอเค ผมก็รู้สึกโล่งอกแล้วก็ดีใจไปกับเธอด้วยนะครับโอเค สรุปแล้วนะครับการทายไพ่ลักษณะเนี้ย ถ้าเป็นสไตล์ผมนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ลองไปประยุกต์ ให้เข้ากับสไตล์ของของตัวเองก็ได้นะครับ ก็คือผมจะดูอย่างแรกคือดูสีหน้าแววตาของตัวละครในภาพแล้วก็รวมไปถึง โทนสีที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะ ออกไปในทางที่ร้ายหรือดีไงทั้งสามใบเนี่ยมันไม่มีโทนสีหรือว่าแววตาแห่งความทุกข์โศกเศร้าใจอะไร ขนาดที่แบบว่าเศร้าโศกเสียใจมากๆไง ผมก็เลยทายไปในทางที่ดีไว้ก่อนนั่นแหละครับ แล้วมันก็ถูกต้องจริงๆด้วยแหละนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับว่าไพ่ที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ย สีแสงแล้วก็ ลักษณะสีหน้าของตัวละครเนี่ย มันออกไปในทางไหนนะครับแล้วก็ถ่ายไปทางนั้นแล้วก็สุดท้ายเนี่ย เรื่องสุขภาพย้ำเตือนเพื่อนเราด้วยนะครับว่าการดูไพ่ครั้งนี้ เป็นการวางแผนดูแนวโน้มอนาคต ว่าควรจะใช้ชีวิตยังไง แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะ ก็ควรจะแนะนำให้ไปพบแพทย์อยู่อย่างสม่ำเสมอนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกเขาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้า โอกาสต่อไปเนี่ยผมมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการอ่านไพ่เนี่ยผมก็จะเอามา นำเสนอให้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ เย้